สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ ทดลองนะครับทดลอง เพาะกล้าเพาะกล้า ต้นบ้านผมเรียกต้นชาดนะฮะอันนี้ผลมันจะคล้ายต้นยางนานะครับทีนี้ภาษากลางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าต้น คลับคล้ายคลับคลาวว่าอาจจะเรียกว่าต้นต้นเหียง หรือต้นเหียงหรืออะไรสักอย่างนี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ทีนี้ผมผมเก็บ ผลมันได้นะฮะเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ย ผลมัน อันนี้ผมเลือก ที่มีรากงอกออกมาแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ผมจะมาทดลองดูว่าถ้าเพาะเนี่ยเพาะกล้าเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ไม่เคย เพาะ ต้นชาด หรือต้น อันนี้มาก่อนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองเพาะดูนะครับ ผมจะเพาะใส่ถุงดำนะครับ โดยที่เอารวมกันเลยทั้งสามต้นนะฮะ นะฮะผมจะเลียนแบบธรรมชาติเพราะผมเห็นใน ในธรรมชาตินี่มันจะ ไม่ได้ไม่ได้โดนฝังดินนะฮะเพียงแต่ว่ามันมันแหย่อยู่ใน มันแปะแปะอยู่กับพื้นดินนะฮะแล้วก็พอได้รับความชื้นแล้วรากมันจะงอกออกมานะฮะเนี่ยผมจะเลียนแบบนั้นเลยนะฮะทดลองใส่ถุงเดียวสามต้นเลยนะฮะ ว่ามันจะงอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลกันอีกทีหนึ่งว่า ทำแบบนี้ มันจะลงดินหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะก็คือ ทดลองเพาะ ต้นชาดนะฮะอันนี้เป็นภาษาแถวบ้านผมนะครับนครพนม นนชาดนี้ภาษากลางเนี่ยอย่างที่บอกนะครับไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงนะครับถ้าเกิดมันงอกเป็นต้นขึ้นมานี้จะถ่ายคลิปนะครับมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ